สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะให้เข้าใจแล้วก็นำไปใช้ในเรื่องของตรีโกณมิติเพราะว่าวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยเป็นหัวใจของตรีโกณมิตินะคะนักเรียนถ้าเราเข้าใจแล้วก็ ใช้ วงกลมหนึ่งหน่วยได้คล่องเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเรียนเรื่องตรีโกณมิติได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะนักเรียนคงทราบอยู่แล้วว่ามันก็คือวงกลมที่มีรัศมียาว1หน่วยนะคะก็คือจากจุดกำเนิดเนี่ยตรงนี้นะคะมาถึง จุดปลายนะคะของ ตรงนี้นะคะจะเป็นความยาวเป็น1หน่วย เพราะฉะนั้นพิกัดตรงจุดนี้ค่ะ พิกัดตรงจุดนี้ก็จะเป็น1 0นะคะ พิกัดของจุดตรงนี้นะคะก็จะเป็น0 1ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลบ1 0ตรงนี้นะคะก็จะเป็น0 ลบ1นะคะ อันนี้คือจากความยาวของวงกลมนะคะที่มีรัศมียาว1หน่วย
นี้เราก็จะมาดูว่า ถ้าสมมติว่าเรานะคะแบ่งวงกลม1หน่วยเนี้ยออกเป็นส่วนๆนะคะจะเป็นยังไง นักเรียนทบทวนอีกนิดนึงนะก็คือ วงกลม1หน่วยเป็นวงกลมมีรัศมียาว1หน่วยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาความยาวรอบรูปนะคะ จากสูตรความยาวรอบรูปของวงกลมเป็น2 พาย r นะคะ แล้วเราแทนค่ารัศมียาว1หน่วยเข้าไปเพราะฉะนั้นเส้นรอบวงทั้งหมดของวงกลม1หน่วยจะยาวแค่2พายทีนี้พอยาวแค่2พายเนี่ยแสดงว่าแค่ครึ่งหนึ่งนะคะนักเรียนเนี่ยครึ่งวงก็จะเป็นพายเดียวนะคะแล้วก็อีกถ้าวนมาอีกครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็เป็นอีก1พายนะคะรวมกันทั้งหมดทั้งวงกลมเลยอะค่ะโดยรอบก็จะเป็น2พายพอดีเลยนะคะคราวนี้ มีข้อตกลงที่ครูได้แจ้งกับนักเรียนในห้องไปแล้วว่า ถ้าสมมติว่าเราวัดจากจุดนี้นะคะจุดเริ่มต้น ไปทางทวนเข็มนาฬิกานะคะ เซตา จะมีค่ามากกว่า0นะคะ ถ้าเราวัดจากจุดเริ่มต้น ลงมาทางตามเข็มนาฬิกานะคะ เซตาจะติดลบนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อตกลงของเราในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ คราวนี้ เดี๋ยวเราเรียนดูนะคะถ้า ขนาดของมุมหลักๆที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็คือ พายส่วน2นะคะ พายส่วน2เนี่ยเราก็จะ คือแกนนี้เดี๋ยวเราครูจะใช้สีแรกเลยนะคะเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นพายส่วน2เนี่ยค่ะอันนี้คือพายส่วน2นะคะก็คือครึ่งหนึ่งของพาย อันนี้ก็จะเป็น2พายส่วน2ซึ่งก็จะเป็นตัดทอนนะคะ เดี๋ยวนะเขียนก่อน อันนี้เป็นพายส่วน2อันนี้เป็น2พายส่วน2ซึ่งตัดกันได้พายพอดีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น3พายส่วน2เดี๋ยวให้เส้นตรงนิดนึงเนาะ3พายส่วน2นะคะ อันนี้เป็น3พายส่วน2แล้วก็อันนี้จะเป็น2พายหรือ ตอนแรกก็จะเป็น0องศานะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูมุมที่ใหญ่รองลงมานะคะ ก็เป็นตระกูลพายส่วน3นะคะ นักเรียนพายส่วน3ก็ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น1พายส่วน3อันนี้เป็น2พายส่วน3นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น3พายส่วน3ซึ่งพอ ตัดทอนเราก็จะเหลือพายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนนับต่อไปเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น4พายส่วน3 5พายส่วน3นะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเขียนไล่ไปเลยดีกว่า นักเรียนจะต้องเขียนได้นะคะว่านี่คือพายส่วน3 2พายส่วน3นี้3พายส่วน3ก็เป็นพาย นี่ก็เป็น4พายส่วน3อันนี้เป็น5พายส่วน3แล้วก็สุดท้ายตรงนี้จะเป็น6พายส่วน3นะคะ ซึ่งตัดทอนได้2พาย คราวนี้ต่อไปเป็นมุมตระกูลใหญ่รองลงมาอีกนิดนึง ก็คือตระกูลพายส่วนแบ่งพายออกเป็น4ส่วนใช่ไหมคะ เมื่อกี้แบ่งออกเป็น3ส่วนไปแล้ว พายออกเป็น4ส่วนนะคะ ก็จะได้ อย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพายส่วน4อันนี้ก็จะเป็น2พายส่วน4ซึ่งตัดทอนได้พายส่วน2นะคะ อันนี้เป็น3พายส่วน4อันนี้เป็น4พายส่วน4อันนี้เป็น5พายส่วน4 6พายส่วน4ตัดทอนได้เท่าไหร่คะ3พายส่วน2นะคะ แล้วก็เป็น7พายส่วน4และ8พายส่วน4ก็จะได้2พาย นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเราเขียนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขียนอะไรใหม่ อันนี้เป็นพายส่วน4เป็นพายส่วน4นะคะ ตรงนี้เป็น2พายส่วน4ไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น3พายส่วน4อันนี้4พายส่วน4ได้พาย อันนี้เป็น5พายส่วน4และอันนี้ก็จะเป็น6พายส่วน4เป็นอันนี้แล้วนะคะ นักเรียน5พายส่วน4แล้วก็6พายส่วน4ตัดกันก็จะได้3พายส่วน2แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น7พายส่วน4และสุดท้ายตรงนี้จะเป็น8พายส่วน4ซึ่ง8พายส่วน4ก็ตัดทอนกันจะได้2พายพอดีเลยนะคะ คราวนี้ต่อไป ก็จะเป็นตระกูลเท่าไหร่คะ มุมเล็กที่สุดที่เป็นมุมหลักนะคะ ก็คือพายส่วน6นะคะ เราก็จะแบ่งพายออกเป็น6ส่วนนะคะ พายคือตรงนี้นะนักเรียนเนี่ยค่ะ พายคือตรงนี้เราก็จะแบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็น พายส่วน1พายส่วน6ตรงนี้นะคะ2พายส่วน6ซึ่งจะมาทับซ้อนทับกับพายส่วน3ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอ้อันนี้มันจะเบี้ยวนิดนึงเดี๋ยวครูขอแก้ไขหน่อยนะ อันนี้เป็น1พายส่วน6นะคะ2พายส่วน6 3พายส่วน6ก็ตัดทอนได้พายส่วน2นะคะ แล้วก็จะเป็น4พายส่วน6ตัดทอนได้2พายส่วน3นะคะ แล้วก็5พายส่วน6 5พายส่วน6จะเป็นตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น6พายส่วน6ซึ่งก็ตัดทอนได้พายพอดีเลย อันนี้เป็น7พายส่วน6 8พายส่วน6ก็ตัดทอนได้4พายส่วน3นะคะ9พายส่วน6ได้3พายส่วน2แล้วก็ต่อไปเป็น10พายส่วน6 10พายส่วน6คือตรงนี้นะคะ ก็จะซ้อนทับกับ5พายส่วน3ตัดทอนได้5พายส่วน3นะคะ แล้วก็11พายส่วน6และสุดท้ายก็จะเป็น12พายส่วน6นะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นได้อย่างนี้นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราเขียน อันสุดท้ายเนาะ ส่วน6ยังไม่ได้เขียนนะคะ อันนี้เป็น1พายส่วน6นะคะ พายส่วน6 2พายส่วน6เป็นตรงนี้นะคะ ตัดทอนไปแล้ว3พายส่วน6ก็ตัดทอนได้พายส่วน2 4พายส่วน6ตัดทอนได้2พายส่วน3 5พายส่วน6 6พายส่วน6ได้พายนะคะ แล้วก็7พายส่วน6 7พายส่วน6แล้วก็8พายส่วน6ได้4พายส่วน3นะคะ9พายส่วน6ก็ได้3พายส่วน2 10พายส่วน6ก็ได้5พายส่วน3และสุดท้าย11พายส่วน6ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้มุมหลักทั้งหมด ครอบคลุมทุกๆจุดปลายของส่วนโค้งแล้วนะ ต่อไปเรามาดูพิกัดของจุดนะคะ และ การเปรียบเทียบ พายที่เป็นเรเดียนนะคะ กับองศานะคะ คือหน่วยของมุมเนี่ยมี2หน่วยนะคะ ก็คือหน่วยที่เป็นองศากับหน่วยที่เป็นเรเดียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนกำกับไปในวงกลม1หน่วยของเราให้ครบนะคะ ก็ อันแรกเลยนะคะ นักเรียนดูพิกัดจุดก่อนเนาะ พิกัดของจุดนะคะ เราเขียนด้วยสีเดิมดีกว่าเนาะ พายส่วน6นะคะ นักเรียน พายส่วน6เวลาเขียนพิกัดจุดเนี่ยจะเป็นคู่อันดับที่ครูเคยสอนแล้วว่า cos เซตาเนี่ยจะเป็นค่า x นะคะ ส่วน sin เซตาจะเป็นค่า y ในพิกัดของจุดนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้พายส่วน6 cos ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ค่ะ ถ้าใครที่ตอบถูกก็จะเป็นรูท3ส่วน2นะคะ ในขณะที่ไซน์เป็นเศษ1ส่วน2นะคะ ต่อไปพิกัดของจุด นักเรียนจะเห็นว่าอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะจำให้ง่ายขึ้นเนี่ย มันจะใช้สมบัติการสะท้อนแล้วก็สมมาตรเนี่ยมาช่วยได้ด้วย เดี๋ยวครูขอใช้สีอีกสีหนึ่งนะ เอาเป็นสีฟ้าอ่อนแล้วกันนะคะ ก็อย่างพิกัดที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ เราสามารถสะท้อนสมมาตรนะคะ สะท้อนมาที่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือมาที่5พายส่วน6ซึ่งค่าไซน์ค่าคอสเนี่ยมันจะมีค่าเป็นตัวเลขที่เท่ากันนะ เพราะว่าระยะมันเท่ากันเลย แต่เครื่องหมายจะต่างกัน เพราะว่ามันอยู่คนละควอดแรนต์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าสะท้อนจาก5พายส่วน6ลงมา ตรงนี้ก็จะได้7พายส่วน6นะคะ แล้วก็สะท้อนมาที่11พายส่วน6และจะเป็นจุดเดียวกับที่เป็นพายส่วน6กลับไปเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนที่ครูเขียนให้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรานะคะ พิจารณาถัดไปนะคะ จะเป็นมุมพายส่วน4นะคะ พายส่วน4พิกัดของจุดพายส่วน4เนี่ยก็จะเป็นเท่าไหร่คะ cos เป็นรูท2ส่วน2ค่าไซน์ก็เป็นรูท2ส่วน2นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะสะท้อนมานะคะนักเรียน สะท้อนมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะ เอาสีเดียวกันนี่เลยเนาะ แต่อ่อนๆหน่อย ก็พายส่วน4สะท้อนมาปื๊ด ก็จะเป็น3พายส่วน4ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราสะท้อนลงมาในควอดแรนต์ที่3ก็จะเป็นจุดนี้ สะท้อนมาในควอดแรนต์ที่4นะคะ แล้วก็กลับมาที่ควอดแรนต์ที่1นี่ก็จะได้ตรงนี้ ตรงนี้เราจะช่วยให้เราหาพิกัดจุดต่างๆจำได้ง่ายขึ้นนะคะ นักเรียนตรงนี้ ต่อไปเป็นพิกัดของพายส่วน3นะคะ พายส่วน3เนี้ยก็จะเป็นมีพิกัดเป็นเท่าไหร่คะ ค่า cos ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2ค่าไซน์เป็นรูท3ส่วน2นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราสะท้อนมานะคะพายส่วน3สะท้อนมาควอดแรนต์ที่2ก็จะได้เท่าไหร่คะ ตรงกับ2พายส่วน3นะคะ แล้วก็2พายส่วน3สะท้อนมาใน quadrant ที่3ก็จะเป็น4พายส่วน3สะท้อนมาใน quadrant ที่4เป็น5พายส่วน3และ5ส่วน3ซึ่งจะอยู่ตรงกับพายส่วน3เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะนักเรียน อันนี้จะทำให้เราจำพิกัดจุดต่างๆได้ง่ายขึ้น จำได้ง่ายยังไง เดี๋ยวดูกันนะคะ ครูก็ จะลองสะท้อนของมุมตระกูลพายส่วน6ให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นพายส่วน6ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น5พายส่วน6เนี่ย เป็นที่นักเรียนสะท้อนมาเลยถูกไหมคะ จาก quadrant ที่1มา quadrant ที่2เพราะฉะนั้นพิกัดของจุดอะค่ะ ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ค่า cos นะคะ ตัวเลขเดียวกันเลย แต่ว่า cos เป็นลบใช่ไหมคะ ก็เป็นรูท3ส่วน2ไซน์ยังคงเป็นบวกอยู่ เพราะอยู่ quadrant ที่2นะคะ ต่อไป7พายส่วน6ตรงนี้นะคะ7พายส่วน6ที่สะท้อนลงมาต่ออยู่ใน quadrant ที่3 quadrant ที่3เนี่ยจะให้ค่าไซน์กับค่า cos เป็นลบทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ cos เป็นลบ รูท3ส่วน2เห็นไหมคะ ตัวเลขจะเป็นชุดเดียวกันเลย แต่ค่าไซน์จะเป็นลบ1ส่วน2นะคะ และสุดท้ายนะคะ11พายส่วน6 11พายส่วน6ก็จะให้ค่า cos เป็นบวกก็คือรูท3ส่วน2ในขณะที่ไซน์ติดลบ เพราะว่าอยู่ใน quadrant ที่4นะคะ ก็จะเป็นลบ1ส่วน2ค่ะ เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างที่ครูอธิบายเนี้ยนักเรียนให้นักเรียนนะคะไปใส่พิกัดของจุดต่างๆให้ครบนะคะ โดยแยกสี นะคะ แยกสีให้เป็นสัดส่วนลงใน แบบฝึกหัดในหน้าที่ ครูกำหนดใน Google Classroom นี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนักเรียนไปทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูกันในห้องว่าใครจะทำถูกทำผิดบ้าง นะคะ และก็นักเรียนอย่าลืมนะคะ ครูลืมบอกว่าให้นักเรียนใส่ ขนาดของมุมนะคะ นักเรียนใส่ขนาดของมุมที่เป็นองศาเข้าไปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ นะคะ พายส่วน6เป็นมุมกี่องศาเอ่ย ใส่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นมุม30องศาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต่อไปก็เป็น60องศานักเรียนอาจจะใช้ปากกาแยกสีหรือว่า เอางี้ใช้สีเดียวกันหมดก็แล้วกันนะคะ ตรงขนาดของมุมจะได้เขียนเป็นวงไปเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย45องศานะคะ ตรงนี้ก็90องศา ถัดไปก็เป็นเท่าไหร่คะ120นักเรียนอาจจะเขียนเวียนๆนะคะลูก เวียนๆในลักษณะที่แบบว่าโค้งไปตาม นะคะ ให้ดูแบบ สวยงามกว่าที่ครูเขียนนี้ก็จะยิ่งดีมากเลยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ แล้วเดี๋ยว